สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้อยู่ที่วัดวังสารานะครับ น้องต้นข้าวนะครับขึ้น รับเชิญ รำวง อ๊อดโฟร์เอสนะครับ ที่นี่เลยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับตอนนี้ใกล้จะ5 ทุ่มแล้วนะครับทุกท่าน ไปลุย ช้าตลอด ทำไงได้ เราทำดีที่สุดแล้ว แล้วเราจะเข้าได้ไหมเนี่ยคนก็เยอะ ต้องซื้อตั๋วแล้วเนี่ย ซื้อเก้าอี้แล้วเนี่ย เอาละก็คลิปย้อนหลังผมก็ได้ดูบรรยากาศหน้าวัดด้วยนะกลางคืนนะ ไม่มีช่องไหนมีนะบรรยากาศหน้าวัดเนี่ย โอ้เสียงดีเหลือเกิน
จะกลับบ้านนะตอนชื่อเสียงเรา จะยากจะจน อดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน
เนี่ย เข้าถึงไหมเนี่ย
พี่น้องครับพี่น้องครับ ลงไปต้อนรับข้างล่างดีกว่านะครับเพราะท่านขึ้นมาได้หลายคนก็อยากจะขึ้นมาบ้างเนาะนะทำให้น้องเนี่ยพะวักพะวน
เข้ายังไง เข้ายังไงทุกคนเข้ายังไง
นะ เดี๋ยวให้หลานเนี่ยเดินไปทักทายท่านรอบเวทีเลยนะครับ
เราลงดีกว่านะ
ถ้าท่านขึ้นมาได้หนึ่งคนคนต่อไปก็ต้องขอขึ้นมานะพี่น้องครับนะเพราะว่า
คนแม่งเต็มเลย แทบจะเข้าไม่ถึงเลย
น้องยังไม่เก่งนะครับยังไม่เก่งที่จะรับอารมณ์ของท่านได้นะพี่น้องครับนะขออภัยนะ
สงสัยต้องลดกล้องครับ
ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนาะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เข้ายังไง
ค่ะก็ ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
อ่า
ตื่นเต้นมากๆเลยด้วยนะคะ เพราะว่าคนล้นไปนู่นเลยนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์68 สมัยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
68 สมัย
ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ
เราจะเข้าถึงไหมเนี่ย
ค่ะก็เดี๋ยวฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ ฟังเพลงต่อไปเลย
เดินไปข้างหลังเหรอได้เหรอ
ระหว่างที่หลานร้องเพลงก็จะ
ข้างหลังถึงใช่ไหม
จูบแล้วลาค่ะ
โอ้โหล้อมตาข่ายอะแล้วมันจะเข้าไปยังไง ฮะเข้าได้เหรอ อ๋อ ปีนต้นมะม่วงซะมั้ง ล้อมเป็นไก่เลย ไหนแล้วข้างหลังไหนทุกคน เข้ายังไง มันเข้าไม่ได้ อ๋อเข้าได้ แล้วผมจะเข้าไปได้ไหมนะตากล้องนะ ฮะ เข้าไม่ได้ใช่ไหมเข้าได้หรือไม่ได้ ไปตากล้องอ่ะ ไม่ได้ใช่ไหม ได้หรือไม่ได้ไม่ได้ โอเคไม่ได้ผมเข้าข้างหน้าก็ได้ ตากล้องยังเข้าไม่ได้เลย ต้องเสียเงินหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหผมเบื่อเวทีพวกรำวงมากเลยนะ เข้ายังไง คนก็เป็นหนอนเลย สงสัยผมต้องลดขาตั้งกล้องก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวถ่ายก่อนเดี๋ยวมา ซื้อตรงไหนวะ
ขอบคุณค่ะ
โทษนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ซื้อบัตรตรงไหนอะ ข้างหน้าเหรอ โอเค ซื้อบัตรหน่อยครับไปไหนแล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนุชก็จะร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รับรางวัลไปด้วย เพราะว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
อ่ะขอตากล้องมาหน่อยครับ
ล้นไปยันนู่นเลยนะคะ
ไปทางไหนแล้วทีนี้
อะไรนะคะ ค่ะ ร้องไปเรื่อยๆ แล้วก็รับตังค์ไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไปมุมไหนของโลกกันทีนี้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ฟังเพลงต่อไปเลยไหมคะ
ไม่มีมุมให้เราเลย
ฟังนะคะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เข้าถึงยากทุกคนบอกตรงเข้ายากเลย
ไป ถามเมียเธอดูสิ
น้องอยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่นู้นนะ จะเข้ายังไง
ถามดูให้แน่นอนว่าหล่อนจะยินดีไหม บอกรักฉันหน่อย ถ้า ยังไม่แน่ใจ กลับไป
ฮะ
ถามใหม่เธอจ้า กลับไปถามเมียเธอดูสิ ถามดูให้แน่ใจ ถามใหม่แล้วค่อยมาหา ถ้าเธอว่าตัวไม่กล้า ฉันเองก็จนปัญญา หมดทางแก้ ถ้าเมียแล้วค่อยมาเคลียร์ กับฉัน ว่าหล่อนนั้น ยินดี ให้เธอมีใหม่ ถ้าเธอโอเค ฉันก็ โอเคกลับไป ถ้าเธอทำได้ ตกลง กลับไปถามเมียเธอดูสิ ก่อน ถามดูให้แน่นอนก่อนที่จะมารักลง
อะไรหลุด
ค่อยมาตามรักตามส่ง ถ้าหากเมียเขาตกลง บางทีฉันอาจโอ เค
โอ้โหแสงไม่ดี
อาหลานต้นข้าวมาลัยถ้ามาล้นคอก็ถ่ายออก
จบเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ได้แล้วลูกนะ
มาลัยล้นคอกันเลยทีเดียวนะคะ
ไม่สะดวกสำหรับการร้อง
กลับไป
ซูมไม่ได้เลย
ถามเมียเธอดูเสียก่อน ถามดูให้แน่นอนก่อนที่ จะมารักลง คุยมาตามรักตามส่ง ถ้าหากเมียเขาตกลง บางทีฉันอาจ โอ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาเดินไปรับจากคุณยายก่อนลูกคุณยายยืนจัดมาลัยอยู่นะ
ได้เลยค่ะ
ยายยืนคอยอยู่นานแล้ว
สักครู่หนึ่งนะคะคุณยายค่ะ
เอาถ่ายบางส่วนออกนะ
แป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตเอาพวงมาลัยออกนิดนึงนะคะ
บางทีก็หนักนะ ขออนุญาตถอดความหนักในความรักที่ท่านมีต่อศิลปินตัวน้อยๆเพื่อสะดวกในการเดินและการร้องเพลงขอบคุณพี่น้องทุกจุดของเวทีนะด้วยความรักที่ท่านมอบให้ยังไงก็ฝากศิลปินตัวน้อยอยู่ในความรักความเมตตาสงสารจากพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีและพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงให้การส่งเสริมเป็นศิลปินดาวรุ่งลูกทุ่งไทยคนต่อไปในวงการเพลงลูกทุ่งบ้านเรากันแล้วกันอ่ะเชิญจ้า
ตายนะเนี่ยโอ้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะฟังเพลงต่อไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวหนูเดินไปรับรางวัลต่อนะคะ
อยู่ไหนเนี่ย
เข้าใจพูด
ไม่ถึงเนี่ย ไปไหนแล้ว
คงจำกันได้นะเพลงนี้
ตายแล้วไม่ถึงแล้ว ฮะ
ขอบคุณค่ะ งานวัดปีกลา มีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว
เห็นแล้ว
ก้อยเรียวเรียว มีเธอคลองเกี่ยวก้อย แต่ปีนี้มันดูคันคัน ไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยว งาน ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภาพยนตร์ มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อนสาวๆเขาอารมณ์หวาน ใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนเดียว ขาดคู่เดินเที่ยว เดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็นลิเก ร จีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลา แล้วคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ มี โทคำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจ หายหาย ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลาย มาร่วม ปิดทอง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ FC พลังเงียบนะคะ
คนเยอะมากๆเต็มเลย
เคยเคล้า คลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ โถ คำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจ หายหาย ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลาย มาร่วม ปิดทอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากน้องต้นข้าวนะ
ช่อดอกไม้เยอะเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยด้วยนะคะ วันนี้แม่แม่พ่อพ่อ FC พลังเงียบนะคะ ส่งกำลังใจมาด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีพวงมาลัยจาก
เยอะแยะเลย
พ่อพ่อแม่แม่ FC พลังเงียบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
น้องมาทางนี้ก็ได้
ต้นข้าว
ขอบคุณ
ยังมีน้องสาวคนเล็กไปคนหนึ่ง
คนไหน
อะไรนะ
อ่ะน้องทีน้องที
อ้าว น้องทีตาม
น้องทีเดินหน้าเลยลูกน้องที
มาด้วยกันเหรอคะ
น้องทีมาด้วย
มา
อ๋อ
ดูศิลปินตัวน้อยๆความน่ารักบ้าง
มาตรงนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเจอกันที่เวทีนู้นนะคะน้องน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
มาตรงนี้ด้วยกันไหมคะ
เดี๋ยวทางเพจจะขึ้นให้ใหม่นะครับเพจล่วงเพจล่วง
มารับรางวัลด้วยกันนะคะแต่ว่าน้องยังไม่
อ่า
ล่วงไปได้ยังไงเนี่ย
ได้ร้องเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องทีนะคะ มาร้องเพลงอะไรคะเนี่ย
สาวน้อยสองแฟนค่ะ
แล้วเราได้ร้องคู่กันไหมคะ ร้องคู่กัน ร้องคู่กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงคู่กันนะคะ ปรบมือให้น้องทีหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่ อย่ามัวไปเห
อย่าลืมเออนะคะ
แฟนใครในเมือง
ขอบคุณค่ะ
อย่ามัวไปชมจีบนักร้องคนหา เงินเป็นตัง แล้ว ยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดๆขาวๆหอมๆฟุ้งๆอย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงโฮ
พี่บอกน่ารักคนร้องเพลง นั่นร้องเพลง
เจอสาวงามทรงอย่าไปลองตามัว ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ มาบ้างมีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากหามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน ยกมือให้หน่อยได้ไหมคะ ข้างหลังข้างหลังยกมือหน่อย
พี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเธอนะพี่อยากมีเสื้อ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากหามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน
หลานต้นข้าว
ลงเว้ย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ทานันที นะจะไปขอบคุณพี่น้อง
ใช่ค่ะ เป็นน้องสาวไปแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าน่ารักมากๆเลย
เฮ้ย ไปซูมเยอะไป
เหมือนในทีวีไหมคะพ่อ
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือน เสียงเพราะเหมือนกันไหมคะ เพราะนะคะ ในรายการน้องก็ร้องเพราะแบบนี้เลยค่ะ เพลงอะไรนะคะ เพลง
พ่อเนื้อทองค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกันบน
ไปแล้ว
กลางเวทีดีกว่านะคะ
ต้นข้าวไปแล้ว
มาสะดวกสะดวกมา
รับรางวัลก็เร็ว
เอาค่ะ รับรางวัลก่อนนะคะ อันนี้หนูก็เหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวเลยนะคะพ่อพ่อแม่แม่เพราะว่าเวทีเหมือนสนามฟุตบอลเลยนะคะ
นี่น้องกลับมาแล้วโอ้ย
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ
ดีใจ
เลยนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นิดนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว
หลานสาวคนเล็กหลานทีเอาหลานทีรางวัลอยู่
น้องไปโน่นแล้ว อู้ดีใจน้องยังมาเข้า
ค่ะรับ
ทีรับ
กล้องนะ
รางวัลอยู่นะคะ
เอาลูก
ตอนนี้
อ๋อน้องทีน้องที
น้องฮอตมากเลยค่ะ
เออน้องทีก็มาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ค่ะก็ เดี๋ยวหนูขออนุญาตขอบคุณสักนิดนึงนะคะ วันนี้หนูขอขอบคุณ พ่อออสมากๆเลยนะคะ แล้วก็ พี่ๆอาจารย์นักดนตรีนะคะ แล้วก็แม่ๆพ่อๆทุกๆคนเลยที่มารอ
เน็ตแรงหมุน
รับชมต้นข้าวนะคะไหนมีใครมารอดูต้นข้าวยกมือ
อยากจะขว้างทิ้งกันเน็ตแรง 3,000 นะ
ยกมือยกมือ
หน่อย โอ้โห
ยก
ขอเสียงดังๆให้ชื่นใจหน่อย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณน้องทีด้วยนะคะ ที่มาร่วมร้องเพลงกันหนึ่งบทเพลงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สาวนาสั่งแฟนเป็นเวอร์ชั่นที่เพราะมากๆอีกหนึ่งเวอร์ชันขอบคุณนะคะ
หมุนก็จบซะ ไม่ถ่ายมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องทีหน่อยค่ะ
หมุนก็ไม่ถ่ายแล้ว
ขอบคุณนะคะไว้มีโอกาสเราเจอกันใหม่นะคะกลับบ้านปลอดภัย
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวรับฟังอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ เป็นบทเพลงทิ้งท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกับพ่อๆต่อนะคะ
ถ่ายแล้วเหรอ เร็วไหม
เชิญรับฟังค่ะ
แต่เรามาช้า <laughs> เพจร่วงนะทุกคน
แล้วเพลงอะไรเขาส่งคิวไปห้า ส่งไปแค่ห้า
อ๋อ จบแล้วนะคะ จบแล้วโอเค
เอ้าจบแล้วเหรอ
เขาส่งคิวมาแค่นี้ลูกโอเคนะ
ขออภัยนะคะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยเดี๋ยวหนูเดิน
แต่
ทำไมไม่แถมเพลงนึง
รับรางวัลนะคะ วันนี้
เอาเลยเอาเลย
ไม่ใช่ดีกว่า หนูว่า
จบแล้วเหรอเนี่ย
อะไรลูก
หนูลาก่อนแล้วเดี๋ยวหนูค่อยเดินไปรับรางวัล
ใช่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 ต้องลาก่อนขอบคุณก่อน
ค่ะ เดี๋ยวหนูเดินไปนะคะ ค่ะก็วันนี้ขอขอบคุณพ่อออสมากๆนะคะ พี่ๆทีมพี่ๆนักอาจารย์นักดนตรีนะคะ พ่อก๊อต
ต้นข้าวเอ้ยต้นข้าวเปลี่ยนจากพ่อเป็นปู่เหรอลูก
ค่ะ โอเคค่ะ ปู่ออสนะคะ
เออเป็นปู่
ที่ให้โอกาสหนูมาร้องวันนี้นะคะ ค่ะ
เสียงใคร
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนูมาร้องวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เรามีงานต่อนะคะ หนูต้องกลับแล้ว เรามีโอกาสไว้เจอกันใหม่วันนี้หนูขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
แรงใจรอยยิ้มเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กับหลานสาวตัวน้อยๆนะหลานต้นข้าวจากวันดวงเพลงนะ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมอ่ะก็
มาได้น้ำใจช่อดอกไม้รางวัลน้ำใจมอบให้
ขอบคุณขึ้น
ถือว่าเป็นทุนการศึกษา
เอาเข้าไปรับตรงนั้นหน่อยลูก เดี๋ยวต้นข้าวต้นข้าวต้นมันนี้มาถ่ายรูปกับปู่ตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อยขออนุญาตอาร์ต เดี๋ยว ขึ้นมาลูกอ่ะยังไงต้องขอขอบคุณ
มาขึ้นมาลูก
อ๋อ ไอ้นี่มันกำลังไอ้นี่กันหน่อย นะลูก ดีใจนะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปข้างล่างครับข้างล่างข้างบนถ่ายไม่ได้
ที่หลาน สืบสานบทเพลงของครูบาอาจารย์ได้สืบทอด
เดี๋ยวค่อยดูค่อยดู
มีพลังดึงดูดคนให้มานั่งดูหลานร้องอย่างนี้ปู่ขออวยพรให้ลูก เดินก้าวไปอย่างข้างหน้าอย่างมั่นคง นะแล้วก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไปไหนมาไหนมีแต่คนรักใคร่เอ็นดูค้ำอุปถัมภ์แล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะโอเคขอบใจที่ให้เกียรติมาเวทีปู่นะลูกอ่ะขออนุญาตเดี๋ยวได้รำวงกันเนาะขออนุญาตพี่น้องนะครับเพราะว่าบางท่านก็อยากสนุกสนานเพราะว่านานๆนะมีงานทีนะครับผม โอ้ยเดี๋ยวอีกทีนะไอ้นั่นเดี๋ยว
อีกภาพหนึ่ง
อ่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณผู้สื่อข่าวนะหลายๆสื่อด้วยกัน มาเก็บภาพแห่งความทรงจำนะ งานหล่อเทียนพรรษาวัดบางศาลาวันนี้
โอเคลูกเจริญเจริญลูกเดินทางปลอดภัยนะลูกนะอ่ะโอเค อ่ะ
ทางหลานต้นข้าวหลานที
นะ สวัสดีลูกสวัสดีลูก อ่ะ พี่น้อง ขึ้นมานะเรามาสืบสานรำวงกันต่อเนื่องนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้รางวัลหลานเนาะ บางคนก็คือตั้งใจอยากจะรำวงเนาะ
ก็
ก็เกรงใจ
ไร
ผมเป็นคนที่เกรงใจด้วยนะฮะ
ป้า